ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับคำพูพะเลาะคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้คำพูพะเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าตาเนาะค่ะ น้าตานี่เพิ่นกับฝันต่องวดอีกแล้วเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะ ความฝันของเพิ่นสิเป็นจังใดสิได้ตัวใด โตดีโตเด็ดตัวใดเอาไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เฮาก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าตา พร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้าตาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องตาค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวมาว่าน้าตานี่ฝันดีเนาะค่ะ ก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้าตา ว่าน้าตานี่สิฝันจั่งใด สิได้ตัวดีตัวเด็ดตัวใดฝากท่านผู้ชมแหน่ ก็ขอให้น้าตานี่เว้าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ค่ะ
ค่ะ น้องฟิล์มเปิดพัดลมหน่อยลูก อืม ค่ะ กะเนาะ อันน้าตานั่น ฝันเนาะค่ะพี่น้องฝันว่า มีเพิ่นเชิญไปงานแต่ง
ค่ะ
ไปงานแต่งงานเนาะ ก็เลยไปนำเพิ่น คนไปหลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง ไปงานแต่งนั่นเนาะ
ค่ะ
ก็พากันขี่รถไปเรื่อยๆนี่ล่ะ แต่ว่ารถแห่นั่นแบบหลายแรง
ค่ะ
ก็เลยว่าอุ๊ยงานแต่งอิหยังคนคือสิหลายแท้ก็เลยว่า
ค่ะ
อันก็ขี่ไปเรื่อยๆเด้ค่ะพี่น้อง ขี่ไป ไปบักไกลนี่อุ้ยงานแต่งหยังคือจะอยู่ไกลแท้น้อก็เลยว่า
ค่ะ
ขี่ไปบัดทีนี้ ไปแล้วเป็นเป็นถ้ำแหมค่ะ เป็นถ้ำไปแต่งงานในถ้ำ
อ๋อ ไปแต่งงานในถ้ำ
แม่น
อืม
ถ้ำนั้น บ่มืดเดะค่ะ เป็นถ้ำแบบแบบงามเลยค่ะ
ค่ะ
สีสันสวยงามแล้วก็ตกแต่งแบบอลังการ
อ๋อค่ะ
ดอกไม้งาม เครื่องประดับทองคำ
ค่ะ
ค่ะ แบบแบบในหนังเลยแหม แบบในหนังแบบว่าไปแต่งงานเมืองบาดาลจั่งซี้นะ
อืม ค่ะ
ก็ไปก็ไปร่วมงานแต่งงานเพิ่นเนาะ บัดนี้พอร่วมงานแต่งงานแล้วเพิ่นก็ให้ของชำร่วยมาก็พากันมาเนาะค่ะพี่น้อง อันรถพาไปนั่น เป็นรถปะแล่งเนาะค่ะ
ค่ะ
พาไปงานแต่งรถปะแล่งป้ายรถเพิ่นนั่นก็ เจ็ดห้าแปดเก้า ค่ะ
ค่ะ
คันแม่นคันคันขี่ไปไปงานแต่งนั่นนะ
ทะเบียนรถเพิ่น
อืมทะเบียนรถเพิ่น
แม่นทะเบียนรถเพิ่นเจ็ดห้าแปดเก้า
ค่ะ
บัดนี้ก็กลับมา บัดนี้ในความฝันนั่น ในความฝันนั่น อันงานแต่งนั่นมันก็อยู่ใกล้วัดที่น้องสาวเพิ่นบวชอยู่เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็เลย ก็เลยพากันว่า อั่นชวนเพิ่นว่าป่ะแวะไปหาน้องสาวแหน่คิดฮอดเพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
ก็เลยแวะเข้าไปเล่นนำเพิ่นค่ะพี่น้อง แวะไปก็คุยกันโดนเติบ เพิ่นก็เอาสร้อยมาให้บัดนี้แม่ชีนั่นนะคะ เพิ่นบวชเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบวชอยู่
ค่ะ
บวชชีเนาะค่ะ
แวะแวะไปวัดเมซี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ก็เลยงานแต่งงานแล้วก็เลยพากันแวะ
ค่ะ
แวะวัดอีก
แม่น เพราะว่าคือจั่งในความฝันนั่นงานแต่งงานมันอยู่ใกล้วัดเพิ่น
ค่ะ
ก็เลยแวะไปหาเพิ่นค่ะพี่น้อง
ค่ะ
บัดทีนี้ก็คุยกันโดนเติบ เพิ่นก็เลยเอาสร้อยมาให้ ก็เลยถามเพิ่นว่า อั่น อิหยังล่ะแม่ชีคือได้เอาสร้อยมาให้ สร้อยนั่นก็เป็นสร้อย สร้อยทองเนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะ
สร้อยทองประดับด้วยทับทิม
ค่ะ
ทับทิมสองเม็ด มันเป็นสร้อยจั่งซี้ล่ะก็ทับทิมมันก็อยู่จั่งซี้
ค่ะ
สีมันนั่นก็เป็น จักเป็นมรกตหรือเป็นหยังแต่ว่ามันเป็นสีม่วงนะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็เอามาให้เนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกว่า อั่น มันเป็นของเก่าของโยมพี่เพิ่นว่า เอาเก็บไว้แต่โดนแล้วบ่ไปเอาจักเทื่อเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่ชีก็เลยไปไถ่ออกมาให้เพิ่นว่านั่นนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรับสร้อยนำเพิ่นมาเนาะค่ะบัดนี้
ค่ะ
อืม ก็เลยก็คุยกันไปเรื่อยเรื่อยหลายเติบก็ อ่า ก็เลยขอตัวกลับเนาะค่ะ เพิ่นก็อวยพรให้เนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นก็อวยพรให้ว่าให้อยู่ดีมีแรงให้มีโชคมีลาภ
ค่ะ
อ่า หมานหมานร่ำรวยกันทุกคนเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ความฝันส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เราเนาะค่ะ แปลเอาเนาะค่ะ
ที่รถคันที่ขี่ไปนั่นป้ายทะเบียนเพิ่นเป็นตัวใดน้อ
เจ็ดห้าแปดเก้าค่ะ
เจ็ดห้าแปดเก้า
บัดนี้ ถ้าให้น้าตาแปลความฝันเนาะค่ะ น้าตาสิแปลเป็นตัวใดคะ
ความฝันเนาะค่ะ แปลสร้อยเนาะค่ะ น้าตาก็แปลเป็นสองเนาะค่ะ สร้อยมันเป็นวงกลมก็เลยเป็นศูนย์เนาะค่ะ
ค่ะ
อืม
สองศูนย์
ศูนย์แม่น น้าตาก็เลยแปลสองศูนย์เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บางคนเพิ่นก็แปลให้เพิ่นว่าสร้อยเป็นสี่
อืม
สี่ศูนย์ก็มีเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นก็ให้ เอฟ ซี ก็แปลเอานำเนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้ฝันเป็นตัวเลขเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
แล้วแต่ท่านผู้ชมสิแปลไปตัวใด
แม่น
ก็แปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์บอกกันนำแหน่ค่ะ
แม่น แม่นค่ะ แต่ว่าคันน้าตาฝันเห็นวัดเพิ่นยามใดเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็
วัดที่เมซี่ไปบวชนี่บ่
แม่น วัดแม่ชีเพิ่นบวชนั่นก็เลขวัดเพิ่นมักจะมาเนาะค่ะเลข
ค่ะ
เลขที่อยู่วัดเพิ่นนั่น
ค่ะ
ตัวใดล่ะบัดนี้
หน หนึ่งห้าเก้าค่ะ
หนึ่งห้าเก้า
เพราะว่า อันเคยส่งของไปให้เพิ่นน่ะค่ะ
ค่ะ
ส่งอันของไปให้น้องสาวเนาะค่ะ ให้แม่ชีก็เพิ่นก็เอาที่อยู่ให้เพิ่นก็เขียนให้ว่าที่อยู่ หนึ่งห้าเก้าเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่อยู่เพิ่นค่ะ
ค่ะ
ที่แม่
หนึ่งหนึ่งห้าเก้า
ที่ ที่แม่ชีเพิ่นบวชนี่เป็นน้องบ่คะ
แม่น ค่ะ เป็นน้องสาวเป็นฝาแฝดกัน
อ๋อ ค่ะเพิ่นเป็นฝาแฝดค่ะน้องสาวเพิ่น
เป็นแฝด เพิ่นก็ไปสายนั้นเนาะค่ะเพิ่นเป็นสายบุญ
ค่ะ เพิ่นสายบุญเนาะค่ะ
แม่นค่ะ เพิ่นก็บวชหลายพรรษาแล้วล่ะค่ะบ่แม่นสิสามสี่พรรษาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วน้าตานี่ถ้าฝันเห็นวัดที่แม่ชีเพิ่นบวชอยู่นั่น เลขก็มักสิมาเลขที่วัดเพิ่นแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ มาค่ะบ่มาตรงตรงก็อ้อมๆนั่นล่ะค่ะ
กลับ
หมุน หมุนหน้าหมุนหลังเนาะค่ะ
หมุนอ้อมแม่นค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน้าตาเคยฝันเนาะค่ะ
ค่ะ
ก่อนที่น้าตาจะจะไปจำศีลเนาะค่ะน้าตาเคยไปจำศีลนำเพิ่น
ค่ะ
น้าตาฝันว่าอันได้ไปวัดแหมค่ะได้ไปวัดเพิ่นก็เลยซื้อเนาะค่ะ ก็เลยซื้อเสี่ยงไว้เนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะ
งวดนั้นก็ก็ได้เขาอ่าแต่ว่าน้าตานั่นฝันน้าตาแบบหมุนเอาเนาะค่ะบ่ได้ซื้อน้าตาก็เลยซื้อห้าหนึ่งเก้าค่ะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
สาม
ได้ตรงตรงค่ะ
ห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
แม่นค่ะ ปีปีนี้แม่นบ่ช่วงเดือนมกรา
ช่วงต้นต้นปีเนาะค่ะ
แม่นต้นปีมีนา
ที่ออกห้าหนึ่งเก้า
ค่ะ
แม่นแม่นต้นปีเลย
เนาะ ค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกอะน้าตาฝันว่าได้ไปวัดแหมค่ะพี่น้องได้ไปวัดบัดนี้ก็เลย มันมีแบบ มันมีแบบในความรู้สึกมันอยากไปจำศีลเนาะค่ะช่วงนั้นก็ว่างพอดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่างปิดหน้ายางพอดีก็เลยขอเพิ่นไปค่ะพี่น้องก็เลยก่อนสิไปวัด ก็เลยซื้อเลขเสี่ยงไว้ก่อนเนาะค่ะ
ค่ะ
ซื้อเลขไว้ก่อน
เลขวัดนั่นล่ะ
แม่นค่ะ เพราะว่าฝันเกี่ยวก็เลยซื้อไว้ไปแล้วก็บ่ได้สนใจเลยค่ะพี่น้องซื้อไว้ก็ลืมไปเลย
ค่ะ
ลืมไปเลยบัดนี้ก็ยามมื้อเช้ามาแบบว่าแม่ออกเพิ่นมาทำบุญเนาะเพิ่นก็คุยกัน
ค่ะ
คุยกันเนาะว่าเลขออกตัวนั้นตัวนี้ก็คิดอุ๊ยเฮาถูกตัวนี่ก็เลยคิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็เงียบไว้เนาะเฮาไปจำศีลก็เลยบ่ปาก
ค่ะ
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 ค่ะกลับไปละโดนเติบอยู่ค่ะรอบนั้นไปซาวกว่ามื้ออยู่
ไปจำศีลเช้าก็มือ
ค่ะไปจำศีลเนาะ
แม่นค่ะไปถือศีลถือศีลแปด
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เลขนั้นอยู่บ้าน
แม่นค่ะ
ซื้อไว้อยู่บ้าน
แม่นซื้อไว้
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อไว้แล้วก็เดินทางไปจำศีลเนาะค่ะ
ค่ะ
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 บัดนี้ก็โดนแล้วแม่นบ่คะที่น้าตาบ่ฝันเห็นวัดนี่ก็กำลังมาฝันเห็นอีกแม่นบ่คะ
แม่นค่ะส่วนมากสิเห็นฝันเห็นวัดอื่นเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็กำลังฝันเห็นคือกันก็น้าตาก็คิดว่า มันต้องมาล่ะค่ะเลข
ค่ะ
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 ย้ำอีกเทื่อเบิ่ง
ย้ำเนาะค่ะ
เลขว่า
อันเลขวัดนั่นหนึ่งห้าเก้าเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลขไปงานแต่งงานในถ้ำเนาะค่ะ
ค่ะ
เจ็ดห้าแปดเก้าเนาะค่ะ
เลขทะเบียนรถเนาะค่ะตัวนี้
ค่ะ
แม่นค่ะ เลขทะเบียนรถ
ค่ะ
ที่ขี่ไป
แม่นค่ะ
แล้วก็เลขที่น้าตาแปลความฝัน
แม่นค่ะ
ตัวใดคะ ย้ำอีก
สองศูนย์กับสี่ศูนย์เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขอถามย้อนไปต้นคลิปเนาะค่ะ ต้น
ค่ะ
เริ่มต้นฝัน น้าตาว่ามีคนเชิญไปงานแต่งนี่ เป็นไผคะ
แม่น
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
งานแต่งบ่คะ
ที่เพิ่นเชิญไปร่วม
เป็น เป็นน่าจะเป็น เป็นฝ่ายเจ้าบ่าวผู้ชายมา มาเสื้อ มาเชิญไป
ผู้ชายนี่ผู้เคยรู้จักกันมาก่อนบ่คะ
แม่น บ่ค่ะ ในความฝันนั้นบ่รู้จัก
เพิ่นเฒ่าแล้วบ่คะ หรืออายุประมาณใด แต่งตัวแบบใด
อายุนี่ประมาณห้าสิบกว่ากว่าเกือบหกสิบ
ค่ะ
แต่งตัว แต่งตัวใส่ชุด ชุดขาว ชุดขาวแบบพิธีพราหมณ์แหม พราหมณ์ใส่ชุดแบบ
อ๋อค่ะ
อืมที่พราหมณ์หมอพราหมณ์
พราหมณ์ แล้วก็ แม่นแล้วก็มี
เพิ่นใส่ ค่ะ
มีหมวก หมวกเทิงๆแบบเคยเห็นบ่ อั่น เขา อั่น แหกนาขวัญน่ะ แต่ง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ตัวแบบนั้นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาเชิญให้ไป
อืม
งานแต่งงานก็บ่รู้จักเขาเจ้าเดะ แต่ว่ามาเชิญก็เลยว่า เออ ก็เลยไปแต่ง ก็เลยไปนำเพิ่นเนาะ
ค่ะ
หลายคนเพิ่นก็เชิญพี่น้องเรานี่ล่ะไป
ก็ได้ขี่รถป้า
ค่ะ
แม่น
ไปเนาะค่ะ
ก็เลยชวนป้าแลงไป ค่ะ
วัน ความ ถ้าให้น้าตามัก มักแรงกว่าหมู่ในตัวเลขความฝันเที่ยวนี้ น้าตามักตัวใดคะ
ตาก็มักเลขวัดค่ะ
ค่ะ
เลขวัด
เลขวัดค่ะ เพราะว่าเคยหมานนำเพิ่นเนาะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็หมุนเอา
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ความฝันของน้าตานี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ค่ะพี่น้อง
มีเท่านี้
แต่ว่าก็เดี๋ยวจั่งมาโค้งสุดท้ายก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าบ่ทันได้ซื้อเสี่ยงอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าน้าตาสิซื้อเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยว แม่น
ก็
ซื้อเสียงเบิ่งฝันดีบ่เนาะก็สิมา
แม่น เพราะว่าดอกไม้มันดอกเนาะค่ะ ที่ว่าดอกหว่านสี่ทิศเพิ่นออกดอกกัน
ค่ะ ว่านเศรษฐีแม่นบ่คะ
อืม ค่ะ
แม่นจะมี
ค่ะ
ค่ะ
โชค ว่าหั้นพ่อบ้านเพิ่นก็ได้โชคเนาะค่ะ
ค่ะ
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 เพิ่นก็ได้โชคอยู่ แล้วก็ตาสังเกตนั่น คันมันออกเนาะค่ะพี่น้อง อาจจะสามงวดติดเลยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
จะมีโชคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หน้าตาก็สิมีโค้งสุดท้ายอีกเนาะค่ะ
แม่นค่ะ จั่งมาฟังโค้งสุดท้ายก็ได้ เพื่อว่าฮอดมื้อฝันจั่งใดก็สิเว้าให้ฟังเนาะค่ะ
เพราะว่าสิเสี่ยงเบิ่งแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
แม่นค่ะ ให้ ให้ ให้น้าตาเอามาเสี่ยงเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวโค้งสุดท้ายก็สิมาติดตามน้าตาอีกทีหนึ่งค่ะ ว่าตัวเลขนี่สิอยู่หม้องเก่าบ่ สิได้ตัวเก่าหรือสิเป็นตัวใด
ค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าตาหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันมาให้ตัวเด็ดตัวดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ค่
ะ
ค่ะขอบคุณค่
ะ ขอบคุณค่ะน้องตา
ค่
ขอบคุณค่ะ
เฮาก็มาสรุปตัวเลขของน้าตาเนาะค่ะ น้าตานี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปวัดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เลขที่วัดเพิ่นกะหนึ่งห้าเก้าค่ะ หนึ่งห้าเก้าค่ะ สองศูนย์ สี่ศูนย์ เลขทะเบียนรถเจ็ดห้าแปดเก้าเนาะค่ะ สิบหกกันยาสองห้าหกหก ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้คำพูพาเลาะนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้คำพูพาเลาะขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ